ก็กลับมาช่อง FTV กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมลงคลิปว่าผมจะมาสอนทำหน้าแบบนี้ใน YouTube นะครับ ผมก็จะมาสอนแล้วนะครับ ก็อย่างแรกให้โหลดแอปตัวนี้มาเลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็ พิมพ์คำว่าแอปนี้นะครับ แอปเปลี่ยนหน้านะครับ แอปเปลี่ยนหน้าก็ได้นะ แล้วก็พอมาเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กดตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็รอไปก่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับ จะบอกว่าว่าฟิลเตอร์ตรงไหนได้บ้างนะครับ ฟิลเตอร์หน้ายิ้มนะ ส่วนแล้วก็มีหนวดด้วยนะ มีหนวดด้วยนะ ผมจะสร้างเป็นความตลกตลกของผมนะ นี่นะครับ <laughs> มีเส้นผมด้วยนะครับ เส้นผมก็แบบนี้ครับ โคตรตลกเลย <laughs> อะไรกัน อุ้ย ก็ใส่หนวดไปสิก็ใส่หนวดก็กดไปเลยครับ ใส่ผมก็ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เนี่ยแหละ เอาแบบขับไปนะครับ หนวดไม้หน้านะ ไม่ใช่อันนี้โปนี้โป นี้โปนะครับ อ่ะเอาแบบนี้มาเลยกันนะ เนี่ยเอาระดับนี้เลยนะ ก็ส่วนเด็กนะ เป็นระดับ5นะ ระดับ5ก็โอ้โห โคตรตลกเลยครับ ตลกชิบหาย ก็ใส่ผมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ ใส่ก็ได้ เร็วเร็วเร็วใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดเลยตามสไตล์นี่ผมนะ โอเคเอาลืม ก็ใส่ผมไปดิ เอาแบบนี้ จะสร้างแบบเพื่อความบันเทิงนะ เราปรับสุดเลย โอเค ปรับสุดโอ้โห ปรับแบบสุดๆเลยนะ ปรับสุดๆเลยนะ ปรับสุดๆเลย แม่งก็ช้าเหลือเกิน โอเค เค การแต่งหน้าด้วยนะ ตลกแย่ โคตรตลกแน่นอนนะ ตลกตลกตลกมากนะ จง นี่นะ แต่งหน้าของมันนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะ <laughs> โคตรตลกเลย นี่ กระเจ้าใส่สวยปิ๊ง รูปภาพนะ ก็พื้นหลังก็ประมาณนี้นะ โอ้แม่งเกินไปป่ะ โอ้ โอ้โห พระอาทิตย์เป็น <laughs> พระอาทิตย์เป็นหัวมันนะ เอาลิงเจี๊ยกๆหรือเปล่ามองไม่เห็นหัวเลย หัวแตกเจ้าผมแล้วผมจะเอาสิ่งพิเศษบางอย่างไปให้นะ มา เอามารวมกับคำว่า ตู่นะ <laughs> ตู คลิปนี้จะโดน YouTube ว่าบอกว่าเนี่ย โอเค อ่ะ เออ ไป <laughs> จิอาจิอาจิอาดูอาโจอาจูอาจิอาชูอาจูอาจิ เออ เอวเลย คลิปนี้ถ่ายตอนเช้านะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนกลางคืนนะแล้ว ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตื่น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  ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น ตื่น ตื่นตื่นตื่น ตื่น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  ตื่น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  ตื่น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  เอาส่งไว้เลยนะ โคตรตลกเลย สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนนะครับบ๊ายบาย